หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทีวีทั้งดีทั้งสนุกโดย ดาวคอฟฟี่ กาแฟดีจากที่ราบสูงโบลเว่น Star Infinity Cosme Drink ครบสามคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด สินเชื่อออมสินบ้านแลกเงิน วงเงินกู้สูง ผ่อนสบาย โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า มหกรรมการลงทุน Set in the City สองพันสิบสี่
เออเข้าสู่รายการหมอเงินหมอความแล้วคุณมาอ่านอะไรเนี่ย
เออก็อาจารย์ดูสิพาดหัวเดนิววันนี้เลยข่าวหน้าหนึ่งเลยเนี่ยหนุ่มโรงพยาบาลหัวเฉียว
อะไร
ปืนดุจ่อยิงหัวผู้ช่วยพยาบาลโคม่า
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็เรื่องที่เราจะคุยกันนี่แหละนี่นี่ยังไม่ทันแต่งงานกันเลยนะก็มีปัญหาซะแล้ว
เออ อ๋อแค่รักกัน
รักกันแค่รักกัน
มันก็อาจจะเป็นการผิดหวังเรื่องความรักมันเกี่ยวอะไรกับเงินเงินทองทองอ่ะ
ก็ คดีนี้เขาบอกว่าสอบถามพยานแวดล้อมก็ฝ่ายชายฝ่ายหญิงก็คบเป็นแฟนกันอยู่
อ่า
อ่าแล้วต่อมานี่ก็ ฝ่ายหญิงนี่มาขอยืมเงินไป
โอ
ในระหว่างที่รักกัน
้ เออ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 แล้วไง
โอ้แล้วไปไปมานี่ฝ่ายหญิงอาจจะแบบบ่ายเบี่ยงไม่ยอมคืนเงินให้
โอ
แล้วก็ตีตัวออกห่างฝ่ายชายเลย
้ เออ อืมอืมอืม
โมโหโกธาเดินทะเลาะกันเอาปืนยิงฝ่ายหญิง
โอ
เสร็จ้แล้วก็ไปจบชีวิตตัวเอง
อ้าวปะโถ
โอ
สรุป้แล้วก็เป็นเรื่องเงินเหมือนกัน
ใช่
ขนาดแค่รักกันยืมเงินยืมทองกันยังมีปัญหา
อืม
คุณรัชพลอ่ะ
หรือหรืออีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวหูข่าวดังเลยเนี่ยฆ่าหันศพเนี่ยนะอันนั้นก็หลอกญี่ปุ่นไปรู้สึกจะสี่คนมั้ง
เออเออเออ อ่ะครับ โอ้
อืมก็หลอกมาแต่งงานแต่งการ
ทั้งหมดเบื้องหน้าเบื้องหลังคุณรัชพล
อืม
หลอกไปแต่งงานเนี่ยลึกๆคงไม่ได้หวังจะอยู่กินเป็นสามีภรรยากันหรอก
อืม หมายถึงฝ่ายหญิงใช่ไหมอ่า
เออเบื้องหลังเนี่ยผมว่าอาจจะเอาเงินเนี่ยเป็นหลัก
อ่า
แล้วก็หาเหตุในการแต่งงแต่งงาน
เพื่อให้เป็นสินทรัพย์ร่วมกันอืม
เออเพราะว่าเป็นสินทรัพย์หรือมีส่วนอะไรตาอะไรต่างๆบางทียอมเอาตัวเองเข้าไปเป็นสามีภรรยาแต่เบื้องหลัง
อืม เงิน
ต้องการเอาเงินเป็นสรณังคัจฉามิ
ข้าสามีเลยนะเออ
นะ <laughs> แปลว่าเอาเงินมาเป็นที่พึ่ง
อืม
ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ย
วันนี้จัดหนัก
จัดหนักเลยเราไปตรวจสอบอาการกันสักหน่อยดีไหม
ครับผม
เอาไป
ตรวจสอบอาการ สนับสนุนการสอบอาการโดย ดาวคอฟฟี่
เอา
อืม
ผมวันนี้ให้คุณว่ามาเลยเดี๋ยวผมจะตรวจ้สอบอาการให้
ได ผมเอาเคสตัวอย่างให้อาจารย์เคสหนึ่งแต่ไม่ได้เกิดที่ประเทศไทย
เอา
เออไปเกิดที่เขมรนะ เขมรนี่มีข่าว Daily Telegraph รายงานเลยนะสุดอึ้งผัวเมียเขมรทำพิสดาร
เอ้ย
ผ่าบ้านคนละซีกอยู่คนละฝ่าย
เออ
แก้ปัญหาแยกทางแทนใช้วิธีฟ้องเรียกทรัพย์สิน เออนี่มันผ่าบ้านเลยไหมเออ
เออ
ข่าวเขารายงานบอกสามีภรรยากัมพูชาคู่หนึ่งนี่ตัดสินใจผ่าบ้านออกเป็นสองซีกเพื่อแก้ปัญหาแยกทางกันอยู่แต่งงานกันมาสี่สิบปี
เออ โอ
ไอ้ระยะหลังๆนี่ไม่รู้อีท่าไหนบอกทนใช้ชีวิตร่วมกันไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
้ อ้าวมันก็ต้องแบ่งบ้านสิ
ก็บอกว่าวิธีการนี้สุดเพื่อหลีกเลี่ยงการฟ้องร้องหย่าร้างเพราะโอ้ยเสียค่าจ่ายแพงไม่อยากจ้างทนายว่างั้น
เออ เออ เออเอา
เลยบอกว่าเอ้าผ่าบ้านเป็นสองซีกเลยแบ่งครึ่งเออไอ้ฝ่ายชายใจดีมากขนของออกให้ฝ่ายภรรยาให้ภรรยาอยู่นะที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยอ่าแล้วฝ่ายชายบอกว่าซีกขวารื้อทิ้งเดี๋ยวฉันไปปลูกกับเมียใหม่
โอ้โห เออเออเออ เออ เออ
เออ
ผมว่านี่ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดีนะคุณรัชพลไม้นอดไม้เหมือนเพลงลูกทุ่ง
เออ อ่ะ
ไม้รอดและไม้ละแนงไม้เต็งไม้แดงแกเอาไปเออเอ
อาจารย์
อเอางี้ พอพูดเรื่องนี้ผมก็เลยอยากจะพูดข้อกฎหมายเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะตรวจสอบอาการนิดหนึ่ง
อ่ะได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวมีคำถามตึม
ผมว่าการแก้ เออการแก้ปัญหาแบบที่เกิดขึ้นที่กัมพูชา
ดีไหมอันนี้ดีไหม
เป็นการแก้ปัญหาที่สุดยอดเลย
อ๋อ
เอ อแปลกมากเลย
อืม
โดยหลักกฎหมายแล้วคุณรัชพลเมื่อเราแต่งงานอยู่กินเป็นสามีภรรยากันสี่สิบกว่าปีอย่างเนี้ย
ครับ ต้องแบ่งครึ่งใช่ไหม
ทรัพย์สินที่เกิดขึ้นมาในระหว่างสมรสทั้งหมด
เขาเรียกสินสมรสอ่า
เป็นสินสมรส
อ่าฮะ
เมื่อเลิกกัน
อ่า
ต้องผ่าบ้าน ถ้ามีบ้านก็ต้องผ่ากันคนละครึ่ง
อ่า ถ้ามีที่ก็ต้องแบ่งคนละครึ่ง
แบ่งกันคนละครึ่งแต่ถ้าผ่าไม่ได้แบ่งไม่ได้ในทางกฎหมาย
อ่า อ่าฮะ
เขาให้เอาไปขายทอดตลาดและเอาเงินมาแบ่งกันแต่ปกติอย่างบ้านเนี่ยเราไม่เคยเห็นว่าจะแบ่งกันได้
อ๋อ อืมทะเลาะทะเลาะตบตีกัน
ไหมพอรื้อไปมันก็พังหมดใช่ไหม
อ่าฮะ
กฎหมายเขาเลยบอกให้แกขาย
แล้วมาแบ่งกัน
แล้วสมมุติว่าขายได้ล้านก็เอาเงินมาแบ่งกันคนละห้าแสน
อืม
แต่ที่ประเทศกัมพูชานี่สุดยอดมากผัวคนนี้สุดยอด
คือ คือผมว่าจริงๆทั้งผัวทั้งเมียคงคิดแล้วล่ะว่าจะฟ้องหย่ากันกว่าจะไม่อยากเสียเงินจ้างทนาย
ไม่ใช่มันตกลงกันไม่ได้คุณรัชพล
อ๋อ
ไม้เมยเผื่อจะเอาไปใช้ได้นี่แต่ถ้าทรัพย์สินที่มีอยู่ก่อนแต่งงานนะ
อ่าฮะ
ทรัพย์สินที่ก่อนคุณรัชพลจะแต่งงานมีบ้านมีช่องมีไร่มีนามีเงินมีทอง
อ่าถือเป็นของผม
เป็นสินส่วนตัว
อ่า
เลิกกันแล้วบ้านใครบ้านมันไม่ต้องเอามาแบ่งกัน
อ๋อเหรอแต่มันต้องพิสูจน์ทราบสิ
อ่าแต่ถ้าได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้มาในระหว่างสมรส
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะได้มาด้วยวิธีใดก็แล้วแต่
ใครทำไม่เกี่ยว
ใครทำไม่เกี่ยวแต่งงานเสร็จแล้วเมียนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
หรือผัวอยู่บ้านเฉยๆเมาหัวทิ่มทั้งวัน
อืม
เลิกกันแล้วผ่าครึ่งหมด
ผ่าครึ่งหมด
เพราะมันเป็น
สินสมรสอ่า
สินสมรส อ่ แต่ถ้าได้มาโดยมรดกน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นส่วนตัวแม้จะได้มาในระหว่าง
กันกันไว้ก่อนเหรออืม
อ่า สมมุติว่าคุณรัชพลเนี่ยได้มาเกิดได้รับมรดกมา
อืม
อย่างนี้เป็นสินส่วนตัว
ที่เพิ่งขายไปหกร้อยล้านเนี่ยป่ะ
<laughs> คืนความสุข
<laughs> คือความสุขเอาเอาเอา
พอเข้าใจนะ
ข้าวอ่า
ส่วนตัวของใครของมันสินสมรสผ่าครึ่ง
อ่า แต่อย่างนี้ก็ผมก็ต้องบอกตั้งแต่แต่งเลยสิว่าผมมีสินเดิมมาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ป่ะ
ก็แล้วแต่จะบอกหรือไม่บอกเพราะหลักฐานมันปรากฏสมุดบัญชีก็มี
อ๋อ อ่าฮะ
ที่ดินก็มี
อืม
ที่นอนก็มี <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันรู้อยู่แล้ว
อืมเอ้ามา มาคำถามจากท่านผู้ชมซึ่งเราเลือกเลือกมานะเยอะตรึม
โอ้ส่งเข้ามาในแฟนเพจเราเหรอ
ส่งมาแล้วมาใน inbox แล้ว
เอาเอาว่ามาเลย อืมโอ้
คำถามแรกนี่เขาบอกว่าชายมีบุตรกับภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส ต่อมาก็แยกทางกันนะด้วยฝ่ายหญิงไม่ค่อยมีเวลาดูแลบุตรเลยแล้วก็ความประพฤติส่วนตัวก็ไม่ค่อยดีฝ่ายชายก็เลยเป็นคนเลี้ยงดูมาเองนะเลี้ยงดูบุตรมา เอ่อเขาปรึกษาหมอความว่าชายสามารถเรียกสิทธิ์อะไรจากฝ่ายหญิงได้บ้างไหม
อืม เออ
เช่นค่าเลี้ยงดูบุตรอะไรเงี้ยเออ
เอ อปกติเราจะเห็นแต่ผู้หญิงเนี่ยเรียกดูจากเราเออจากฝ่ายชายนะ
เลี้ยงเลี้ยงลูกเออ เออ
นี่ฝ่ายชายจะเรียกจากฝ่ายหญิงได้หรือเปล่า
เออได้ไหม
เอ
เออ
อเข้าท่านะ
แล้วปัญหาคือไม่จดทะเบียนสมรส
เออเมื่อไม่จดทะเบียนสมรส
อ่า
ในทางกฎหมายเนี่ยฝ่ายชายไม่มีสิทธิ์ใดๆอยู่แล้วในตัวลูก
จริงเหรอ
อ้า
เออจ้ะ
อ้าวเพราะไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ลูกถือว่าเป็นลูกนอกกฎหมายคนที่มีสิทธิ์มีอำนาจเต็มเต็ม
อ่า อ่า คือมารดาคือแม่
แน่นอน
อ๋อแต่นี่แม่ไม่เลี้ยงอ่ะ
เราไม่เกี่ยว อ่าเมื่อแม่ไม่เลี้ยงเราอยากจะเอาลูกเรามาเลี้ยงเป็นสิทธิของเราเราใช้อำนาจปกครองบุตร
อ่า อ่าฮะ
คุณไม่มีอำนาจ เพราะฉะนั้นต้องทำการยึดอำนาจ
อ่า <laughs> ยึดแล้วคืนความสุขอ่า
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเมื่ออยากจะได้ลูกมาอยู่ในอำนาจของเรา
อืม
กฎหมายเขาบอกว่าคุณจะต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
อ๋อ
ให้ศาลมีคำสั่งว่าลูกนี้เป็นลูกของผม
อ่าฮะ
เมื่อศาลทำการสำรวจตรวจสอบพพิจารณาคดีแล้วตรวจ
อ่า
ดี เอ็น เอ แล้ว
<laughs>
เป๊ะใช่
เป๊ะว่าลูกเรา
ศาลก็จะสั่งว่าลูกคนนี้เป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมาย
เองจะเอาไปเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยง
ของฝ่ายชาย
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาทะเลาะกันมาแย่งกัน
อืม
ว่าใครจะมีอำนาจปกครองบุตร
อื
ถ้าศาลฟังแล้วว่าถ้าอยู่กับฝ่ายชายจะเป็นความสุขความเจริญ
ม ของเด็กอ่า
ของเด็ก ศาลก็อาจจะให้กับฝ่ายชายเมื่อให้กับฝ่ายชายแล้วในทางกฎหมาย
อ๋อ อืม
ไม่ได้หมายความว่าฝ่ายหญิงไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
อ๋อเหรอ
การเป็นพ่อเป็นแม่นั้นจะต้องอุปการะเลี้ยงดูลูกเพราะฉะนั้นเมื่อผู้ชายอุปการะเลี้ยงดูผู้หญิงอยู่ในฐานะที่จะอุปการะเลี้ยงดูได้
อืม ฮะ อ่า
ฝ่ายชายก็เรียกให้ฝ่ายหญิงมาจ่ายเงินเรียกค่าเลี้ยงดูได้เหมือนกัน
อ๋อ
ถามว่าผู้หญิงไม่จ่ายฟ้องได้เหมือนกันอ่า
อ่า อ๋อเหรอแล้วครึ่งครึ่งไหม
ก็แล้วแต่จะตกลงกันแล้วแต่บางทีผู้หญิงก็ไม่ค่อยมี
อ๋อ
เออไม่มีจะเอาอะไร
เพราะฉะนั้นคำถามนี้ก็คือก็มีสิทธิ์แต่ต้องไปฟ้องร้องหน่อย
มีสิทธิ์แต่จะได้หรือไม่ได้ถ้าตกลงกันได้โอเคตกลงกันไม่ได้คงจะต้องไปพึ่งศาลแล้วครับคุณรัชพล
อืม อ๋อแหมไปได้คำถามเดียวเอาอีกสักคำถามนะ
เอา อ้าวโอ้โหมันทำไม
โอ้แหม
อาการมันเยอะเหลือเกินเอา
ขณะผัวเมียเนี่ยขณะอยู่ร่วมกันซื้อบ้านพร้อมที่ดินใช้ชื่อกู้ร่วมยังผ่อนไม่หมดเลย
เออเนี่ย
ภาระอีกประมาณร่วมสิบปีแล้วฝ่ายชายที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนจ่ายนะแต่ต้องการยกให้เป็นสิทธิ์ของบุตรชายซึ่งตอนนี้อายุสิบเจ็ดปีหลังจากหมดภาระหนี้สิน
อืม อืม
ตอนทำบันทึกการหย่าร้างเนี่ยควรลงบันทึกว่าอย่างไรอ๋ออันนี้กำลังจะหย่ามั้งนะ
อ๋อ
จึงจะเป็นไปตามที่ต้องการโดยไม่มีเหตุให้มาต้องฟ้องร้องแบ่งสินสมรสหรือเรียกร้องเอาจากบุตรในภายหลังอีกอ่า
อ๋ออันนี้นี่คุณรัชพลกำลังจะเลิกกัน พอจะเลิกกันเนี่ยมันต้องตกลงกันให้ได้
อืม อืม
ทรัพย์สินก้อนนี้มันเป็นชื่อร่วมกันระหว่าง นางสาวสมศรีกับนายสมชาย
อ่า
มันอย่างนั้นมันเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกัน
ครับ
ต่อไปเนี่ยเราจะผ่อนให้หมด
อืม
แล้วเราก็ตกลงว่าจะยกให้กับลูก
จะยกให้ลูกอ่า
ต้องเป็นการทำสัญญาบันทึกข้อตกลงในการหย่ากันให้ชัดเจน
อ๋อ
ว่าเมื่อเรามีการผ่อนบ้านนี้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทั้งสองฝ่ายตกลงจะให้บ้านและที่ดินแปลงดังกล่าวเป็นของลูกชื่อนายแดงอย่างนี้
อืม อืม
ต้องตกลงก็แปลว่าจะต้องปฏิบัติตามนี้ ถ้าไม่ตกลงไว้ตามนี้ก็อาจจะต้องแบ่งกันคนละครึ่งครับอืม
อืม อืม ทีนี้ปัญหาอีกนิดเดียวก็คือ
เอ๊ะทำไมปัญหาเยอะเหลือเกิน
ฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนจ่ายที่ผ่านมานะ
เออ
ทีนี้ถ้าเกิดอยากขายบ้าน ฝ่ายหญิงอยากขายบ้าน
ก็มันเป็นชื่อร่วม
อ่า
ก็ต้องตกลง
ต้องให้ฝ่ายชายยินยอมไหม
ต้องแน่นอนคุณรัชพลฝ่ายหญิงนึกสนุกจะไปทำคนเดียวไม่ได้คุณรัชพลครับนะอ้าว
อ่า อืม อ้าว
อ้าว
ไปได้สองคำถาม
โอ้โหแม่ผมอยากตรวจสอบอาการมากกว่านี้นะกำลังของขึ้นเลย
เวลาหมดโต ไปไปเดี๋ยวไปช่วงตรวจไข้กันต่อแต่เดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่ครับ
เฮ้ยแต่เรื่องเงินเงินทองทองก่อนแต่งงานกันเนี่ยมันต้องมีการหมอ
มันต้องคุยก่อน
มีหมอหมอเงินนี่พอ
เดี๋ยวหมอเงินบอกตอนท้ายจ่ายยานะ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 อ้าวพักครับพักครับ
และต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 ะโอ้โห
หมอเงินหมอความ